เกมอะไรวะเนี่ยใช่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 
เกมอะไรกัน เดี๋ยวนะไงกันนะ
อ่ะ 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 โอ้เราจะด้วยเออเราจะด้วยเราจะด้วยเราจะด้วย อ่ะ เออจะ เฮ้ยกระสุนตัวไม่ทันอ่ะ ผู้เล่นสีน้ำเงินถูกกำจัดอะไรนะ มาไปไปไปแล้ว มหายุทธ มันยิงแม่งเลยเอ้ย อีบ้าใส่แม่ง เออตากู เออ แก
แกมันเลวซะจริงๆ แก
ไม่ได้แกมีอะไร
แกไม่ยอมแพ้หรอก ไอ้แกไม่
เจ๊กะ ฮะโอ้ ไม่ละเวลาเดี๋ยวมุกมุกมุกโย มันไม่ถือ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนั่นมันเวลา เดี๋ยว เฮ้ยขอกินได้ไหมแต่ดีก่อนนั้นผู้เล่นขอโทษครับนะ ทีนี้เราก็ปั๊มลูกกันนี่แน่ โหมีทั้งลูกเลยไม่รู้ไร้สาระแล้วก็มาใส่ภาชนะ แล้วก็เปิด วัดตกฟักให้แกออกมาเนี่ยนะมึงว่าหรือเปล่าวะเนี่ยชาย โอ้กูได้รูปไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะมันก็สเกะสลัดนี่นะ อย่าทำแตะใช่ไหมคุณผม จะเอาน่าจะออกได้แล้วล่ะนะขอแกะหน่อยนิดนึงนะ ผู้คุม มันตามมาอีกคนนึงแล้ว ต้องทำอะไรต้องรีบทำเอาเข็มหายไปไหนวะเอาเข็ม เข็มหายไปไหนอ่ะ อย่าไปรักกันหมดหรอก นี่คือเกม นี่สีเขียวอะไรเหรอเนี่ยเกม โอ้ขอบคุณนะเยี่ยมเลย เดี๋ยวเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวทำเป็นรูปๆมาแล้วแตกได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะผู้คุมอันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่อยากเล่นแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ทำไมนี่รูปดาวอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องใช้ไฟแช็ก มันจะเกะได้นะโอ้แข็งง่ายจริงๆด้วย กูคงเสร็จแล้วกูคงตาแดงเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อ โอ้ยเจ็บจังอ่ะ ไอ้มัน
เอ้ยเร็วนิ่งไปแล้ว ไม่อยากก็ไม่อยากไป
พวกแกด้วย ไอ้ทำไมเราต้องอย่างนี้อ่ะเธอ เงินเกิดแจกไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่นเกมด้วย
ได้ได้แต่ไม่ต้องเล่นเกมเลย
พอเกมคนแล้วอ้อสีแดง
พวกแก เป็นคนขี้หมา
เกมที่สามเกมจักรยาน อ๋อลอลอ จริง นี่มันเกมอะไรกันเกมอะไรมันเกมอะไรเนี่ย เฮ้อแกลืมไหมหรือเปล่า เนี่ยเตรียมพร้อมนะ พวกแกไม่ระวังตัวเลย มันล็อกจริงเหรอเนี่ย มันแบบไม่ไปอ่ะแบบ ดึงได้ มึงมึงมึงดึงอย่างนี้เลยเดี๋ยวพวกมึงทำอะไรกันอ่ะ งูดูงู เฮ้ยมันจะตกแล้วนะเราอ่ะเฮ้ยเก็บไปเลยตาทวงดึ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 ง ยิง โอ้มาหัวหน้ามันตกแล้ว
ไม่เป็นไร ใช่ป่ามีแม่
ดึงดึงดึงโอ้ มานะสีน้ำเงิน มันแตกไม่ได้นะมันจะแตกไม่ได้นะไอ้พวกแกมันคนแรงแกมันฆาตกร ทำไงมันจะตกแล้ว มันก็ต้องใช้มีดตัดชูสลอยแล้วตัด เขาจะทำไงเดียวหัวหน้ามันตกแล้วนะใจะเย็นดิมันจะตกแล้วเนี่ย เด้งเด้งเด้งนะโอ้ยเว้ยฟังกูตกแล้ว อ้อไหนไหนช่วยด้วย หัวหน้าทำไมแกทำอย่างนี้ทำไมแกไม่ช่วยเราเลย ฉันรอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ กูผมรอดไปคนเดียวเหรอเดี๋ยว เข้าสู่เกมที่ โอ้เกมนี้คือเกมอะไรอ่ะเกมนี้คือเกมลูกแก้วเนี่ย แต่เราเดี๋ยวเราชนะเกมนี้ให้ได้ใช่ใช่ ชนะเกมนี้ให้ได้ ฮะ เข้าไปเลยฮะ โอเคต้องมีกฎยังไงคุณได้รับลูกแก้ว20คู่ มีฟองก้อนขี้ไม่แต่ก้อนคู่ทำให้ทำอะไรอ่ะถ้าจะให้ทำอะไรวะ
ทำไมวะเนี่ย เออ
พวกคุณต้องแข่งกันเอง ต้องแข่งกันดีที่สุดในโลก ถ้าคนไหนลูกแก้วหมดต้องถูกกำจัด เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องแข่งกันเองเหรอ
ต้องแข่งกันได้ใช่ไหมเนี่ย
มันจะเล่นยังไงวะเนี่ยมันเล่นก้อนคู่กันขี้ไหม ส่วนนี้ก็คือคู่ ให้นายโอ้ยเยี่ยมไปเลย ขี้หรือคู่ฉันว่าขี้นะ ก็ได้โอ้โหสิ้นหวังเลยกูจะตายอยู่เนี่ย ที่ดูคู่ไอ้ขี้คู่โอ้ยเยี่ยมหายแล้วเอ้ยต้องมาเสียลูกแก้วไปหนึ่งอีก จะตายแน่กูเลยกูเสียมากเหลือเกิน
วันนี้ตีเลยนี่เราจะไปไหนไปเลยเนี่ยก็เราชนะอยู่ไหนก็ลุ่ม
เฮ้ยทำไมรู้สักที
แต่แล้ว
เจ้าจริงอ่ะอย่าเข้านะ เย้จะชนะแล้ว เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
ลาก่อนเพื่อนผมต้องมาเสียเงิน
ไม่นะ นายโยดูก็สุบุกุโบตุโน โอ้ฉัน โอ้จะไม่เข้าไม่รู้ไม่จริงเฮ้ยตอนฉันแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน โอ้จิบหายแล้วไม่นะเพื่อน อ้าวมานั่นมันโดนยิงไปกี่คนแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวลูกแก้วหมดอ้าวชิบหายแล้ว เขาไปโผล่ชนะ เฮ้ยดีแกเลยเด้อนี่เราทำอย่างนี้ด้วยนี่ก็จะยินก่อนโอ้ ทำไมใจเย็น ขอโทษอะไรพัดลม เดี๋ยวนี่เราจะไปไหนเอ้ยเดี๋ยวมันไม่จริง ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ ฮ่าฮ่าเกมที่ห้านี่ก็คือเกมอันนี้สินะ เกมที่เราเคยเล่นมาตลอดอะไรวะ กระจกนิรภัยนั่นจะเหยียบได้สองคนแต่กระจกธรรมดานั่นจะเหยียบคนที่คนเหยียบ ไป เออไม่เอาดูดิมันต้องสูงอ่ะแล้วกูกลัวคนที่ผ่านตกไป เอาตรงนี้ถูกไม่แตกไม่เหยียบมาเลยสีม่วงเอ้ยถ้วยสีเขียว เออตรงไหนอ่ะซ้ายหรือขวาดีอ่ะ ว้ายนี่แตก มาลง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  ชอบจนว่าไงตอนนี้เป็นกระจกปลอม นั่นไงกว่าแล้วชอบกระจกปลอม กูจะกระโดดไป เฮ้ยเดี๋ยวเหรอ เฮ้ยตรงนี้กระจกแตกมาเนี่ย เสียเวลาจะมัด อ้าว เป็นไรไปอยู่ ต้องเสียสละช่วยได้ งัดไก่ได้ตรงไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว ไอ้สีเขียว มานี่ ไม่เอามาสิแกนะเออก็ได้อะเฮ้ย
เฮ้ย มันไหนวะเนี่ย
ยังไม่ยอมได้หรอก เอ้ยยอมมาเนี่ย โอ้โหไปเร็วชิบหาย โอ้โห เจ้าสีกล้วยทอดเอ้ยใช้ปืนก็ได้ ฮะเจ๊งมาเลยโย่ บวกไปเลยเออดูแฟต พวกแกมัน สิ้นฤทธิ์จริงเลยนะจะผ่าน หมดเวลาแล้วอ้อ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 ลายความรักความเมตตา ไอ้กูเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้คือชีวิต